เป็นลูกสาวของคุณแม่บานแย้ม คุณพ่อเนี่ยก็ได้ตายไปตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อไอ้กาตะโกนอะดู
อันนี้มันในเรื่อง นอกเรื่องแล้วก็ลูกพ่อดอกนั่นแหละ พูดถึงคุณแม่เนี่ยนะ คุณแม่เนี่ย เป็นคนรวยก็จริง แต่ไม่ชอบเอาซะเลย คนยากคนจน คุณแม่เนี่ยไม่เคยจะทำบุญเลยสักนิด ซึ่งต่างกับเราเป็นยิ่งนัก เราผู้นี้ชอบทำบุญทำทาน ไม่ว่าจะเห็นคนยากจน คนขอทานที่ไหน เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่เสมอ พูดถึงคนจนแล้วก็ ตัวของนวลจันทร์เองนี้ ได้มีใจรัก กับพี่ลอย พี่ลอยเนี่ยเป็นเด็กวัดเด็กวา ถึงพี่ลอยเนี่ยจะเป็นเด็กวัด แต่พี่ลอยก็หน้าตาดี และก็ยังมีนิสัยที่ดีซะด้วย แต่ถ้าแม่รู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยนะ ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลย แต่ทุกวันนี้และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพระ ตัวของนวลจันทร์กับพี่ลอยได้นัดกันเอาไว้ ว่าจะนัดเจอกันทุกวันพระ วันนี้เนี่ยก็สายซะแล้ว ต้องรีบไปดีกว่า ถ้าไปช้าเนี่ยแม่รู้แน่ๆเลย ยกมือขึ้นพนม แล้วไหว้ ผู้ชมทั้งหลาย พวกเรารวมกลุ่ม ทุ่มเท มาเป็นลิเก ใหญ่ ไปไหน ใครก็รู้จริง อนุรักษ์ศิลปินไทย ขอ เชิญเดินเข้ามานั่ง มาชมมาฟัง เป็นกำลังใจ ดวงนี้ มี ระดับแฟนคลับไม่ทิ้งไปไหน รักกัน มันอะไร ปี นี้ ไม่มีแฟนใหม่ เจอกันทุกคืนยามค่ำ ร้องรำก็ทำให้ชื่นใจ ปานลาวลูกสา กระโดงยังรักมันคง ไม่มีเสื่อมคลาย ฉันรีบไปซะดีกว่า
ยามเรียนเพียรศึกษายามว่างทำการแสดงลิเก สืบทอด จากผู้เป็นพ่อและแม่ เพราะสายเลือดของศิลปินสำหรับน้องเอิญวิยดา ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ในจากนี้เราจะขอเชิญพระคุณท่านพบและสัมผัสกับพระเอก ยอดกตัญญูแห่งจังหวัดบุรีรัมย์พบกับพระเอก หน้าหวานวิชาญปานดาวซึ่งเป็นลูกชายคนโตของโด่งดอกกระดัง
อ่อนอ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา แฟนเก่าใหม่ ได้ มา ตั้งตา ชมกระต่าย กระต่ายน้อย ตัวนี้ ยังมีที่หมาย อยากรู้จัก ฝากใจ เหมือนกระต่าย ไม้ จัน
พบแล้วสัมผัสแล้วกับพระเอกวิชาญนะฮะ ช่วงนี้กำลังทำงานสอนอยู่โรงเรียนไตรภูมิ
แฟ นหญิง จีนไทย เหนือใต้ สายอีสาน อนุรักษ์ ศิลป์โบราณ สืบลูกหลาน ไทยแลนด์ ฝากลิเก รุ่นหลัง ไว้ในฟังใจแฟน ตัวตายตัวแทน อย่ามองออกเซน ต่ำตาม
ภาคกลางวันก็ทำการสอนเด็กนักเรียนภาคกลางคืนก็ทำการแสดง เสียงแหบเสียงแห้งกราบขอประทานอภัย
ฟัง แล้วไม่เลิก เรื่องราว ฟังแล้วไม่เลิก เรื่องราวลืม ฉัน ตาต้อยต่ำผู้ชูชู อุประคำไม่มองข้าม ยามคน โลกเหงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่า ประชาชน จดจำจน สิ้น ใจ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม ครับ เดี๋ยวออกมาครับสักครู่นะครับ แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา สาดฟ้า ข้า ฝัน โถใจ วิชานั้น รอดวงจันทร์ หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า สายตา มองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่าย อ่อนจัน ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผม
กราบขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กับทีมงานการแสดงของเทพไทยพรเทวานะครับ อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจนะจนกว่าอารุโนไทยจะจับขอบฟ้าและเราก็จากลากันด้วยรอยยิ้มเนอะ อีกสักครู่พบกับโดงดอกกระดังและเบาเกลือ